กรรมมันติดจนลวดอีหลีเว้ย สมน้ำหน้า อวดเก่งดีนัก โดนฟ้าดินลงโทษซะบ้าง หมดตัวละคราวนี้
<laughs> คงงั้นแหละพ่อนนท์ให้ลูกน้องไปดูมาแล้วนะ มันบอกว่าบ้านของพวกมันน่ะเหลือแต่ตอ <laughs> นี่ยังดีนะที่สำนักงานหมอลำอ่ะไม่ถูกเผาไปด้วย
นี่อย่าบอกว่าเป็นฝีมือของแก
ไอ้นัทจะให้นนท์เป็นโจรให้ได้เลยหรือไงอ่ะ ถึงจะพอใจอ่ะ
หรือไม่จริงอ่ะ อยู่ดีๆบ้านเขาจะถูกไฟไหม้ได้ยังไง อ๋อ หรือว่าพ่อลูกเห็นเป็นใจกับบักนอนน้ำ
เฮ้ย พ่อเจ็บขนาดนี้ มีปัญญาไปเฮ็ดหยังไผได้
เขา ไผสี่หู้ ก็มีแต่พ่อกับบักนอนเท่านั้นแหละที่ไม่เลือกกับพวกเขาอ่ะ
คนอย่างไอ้นนท์ถ้าคิดจะแก้แค้นพวกมัน นนท์ไม่เผาบ้านมันให้โง่หรอก ไม่เห็นจะได้เลยขึ้นมาเลย
พล อายไปน้ำ
เออ เห็นมันดีมันพิเศษก็พอเนี่ยไปปลอบใจมันเลย
มีอะไรเสียหายมั่งหรือเปล่าอ่ะ ช่วยเช็ดหน่อยนะ เอาไปข้างในจ้ะ
แม่ไม่มีแรงจะสู้แล้วดาว แม่ยอมแพ้ แม่ไม่มีกำลังใจจะก้าวต่อไปแล้ว ทำไมแม่ไม่ตายไปในกองไฟเลยนะ มันจะได้รู้แล้วรู้รอดไป
แม่ แม่ยังมีดาวอยู่นะ ถ้าแม่ตายไปแล้วดาวจะอยู่กับใครอะจ๊ะ แม่ แม่สัญญากับดาวนะ ว่าแม่จะอยู่เพื่อดาว อยู่เพื่อวงของเรา แม่ แม่หันไปดูรอบๆสิ ไม่มีใครเขาว่าว่าเป็นเป็นความผิดของแม่เลยสักคนนะ
อ้าวข้าวเสร็จแล้วจ้ามามากินข้าวมาเร็วเร็ว อ่ะเอาเสื่อปูตรงนี้เลยเนาะมา ตรงนี้เลยลูกมามา
ดาว นะพิมพ์ กินอะไรหน่อยนะจ๊ะ จะได้มีแรง
ดาวกินไม่ลงอะจ๊ะ
กินไม่ลงก็ต้องกิน เรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากนะ
ฟ้า ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ฉันผิดเอง ฉันไม่สามารถรักษาสมบัติของพ่อแกไว้ได้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเรามีเงิน เราก็สร้างบ้านใหม่ได้
แล้วตอนเนี้ย เราจะอยู่กันยังไง
มาทำไม
หลีกไปดีกว่า ฉันไม่อยากมีเรื่องกับแก
แต่กูไม่ให้มึงเข้าไป
อุ้ย
มีอะไรไหม
มี แล้วมึงอยากลองดีกับกูก็เอามา
นี่หยุดเลยนะทั้งหมดนั่นแหละ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกันนะ ถ้าพวกคุณจะมาสมน้ำหน้ากันเชิญกลับไปได้เลย
ดาว คุณเป็นยังไงบ้าง
ฉันยังไม่ตายหรอก แล้วก็ไม่มีใครตายด้วย
ผมเป็นห่วงคุณนะ ผมไม่คิดเลย ว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับคุณอีก
คุณเก็บความห่วงคุณไว้ให้คนอื่นเถอะ ฉันไม่ต้องการ
ดาว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไอ้พล ที่มีน้ำใจกับพวกเฮา
จะไปใส่ ไปหาดาว <laughs> บ่ต้องปล่อยเพิ่นไปสองคน
เฮ้ย ว่าต้องตามไปเป็นก้างขวางคอเขาดอก
เอามือสกปรกของคุณออกไปนะ
ใช่ติ มือของข่อยนี่มันสกปรก มันบ่สะอาดเหมือนมือของคนบางคน แต่เสียใจนำเด้อ ที่หัวใจของเขา มันบ่มีที่ว่างเหลือให้เจ้าอีกแล้ว
แค่ได้รักคนดีๆอย่างเขาอ่ะ ฉันก็พอใจละ ส่วนคนเลวๆอย่างคุณน่ะ คงสิบ่เข้าใจหรอก เพราะว่าคุณน่ะ มันเป็นคนบ่มีหัวใจ
ดาว ดาว ดาว
ฉันบอกแล้วไง ว่าเลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ครอบครัวของฉันได้แล้ว คุณกลับไปซะ
ผมจะกลับไปได้ยังไง ในเมื่อคนที่ผมรักกำลังลำบาก
ฉันว่าคุณจะทำให้มันแย่ลงต่างหาก กลับไปสิ
ไม่ ผมจะไม่ยอมให้คุณแบกรับเรื่องทั้งหมดไว้คนเดียวหรอก
แล้วคุณช่วยบ้านฉันกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมล่ะ
ผมไม่มีปัญญาหรอก เพราะผมเอง ก็ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณ อยากแบ่งเบาความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ถึงแม้ว่า มันจะไม่มีค่า ไม่มีความหมายกับคุณ แต่ผมก็มอบให้คุณด้วยความจริงใจนะ คุณต้องเข้มแข็งนะ มีอะไรให้ผมช่วยก็บอก ถ้าผมช่วยได้ ผมยินดีและเต็มใจที่จะทำเพื่อคุณ ต่อไปนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผม ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีก ผมสัญญาด้วยชีวิตของผม
อยากคืนไปหาเวลาคิดฮอดทำได้แค่กอดความเหงา ต้องบอกใจวันละหลายคราวว่าเฮาฮักกันไม่ได้ แต่ใจเจ้ากรรมก็ห้ามไม่ฟังยังคอยคิดฮอดแต่อาย ฮักเอ้ยทำไม ถึงทอ